วันนี้นะครับวันนี้ที่เนี่ยมีอาหารกลางวันเลี้ยงด้วยนะครับนะมีอาหารกลางวันเลี้ยงเพราะนั้นเดี๋ยวจากเสร็จพิธีเรียบร้อยเนี่ยนะ พอกรรมการทานข้าวนะเราก็ทานกันด้วยนะก็ใช้แบบบุฟเฟ่ต์นะตักกันได้ตักกันเอานะเดี๋ยวจะมีข้าวปลาอาหารมาไว้เลี้ยงนะครับ ครับสวัสดีครับท่านสาธารณสุขครับ ครับอีกท่านหนึ่งครับท่านสาธารณสุขอำเภอบางปะกงนะครับนะท่านเพิ่มเกียรติครับ แสดงให้เกียรติเอาสจท่านนายกท่านเนี่ย เชิญครับเชิญครับท่านสารวัตรครับเชิญ ครับ เอา ระวังโทรศัพท์ด้วย
หมวดสุนทรเรียนเชิญอาหารหมวดสุนทร
บริ อ๋อท่านเอาไปทหารครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยครับ ใครใหญ่ที่สุดมาข้างหน้าเลยแล้วกันที่มาในทีมเนี่ยทีมท่านเนี่ย <laughs> สวัสดีครับเชิญเชิญ ท่านพระเดชพระคุณครับ